เริ่มงานเทคานครับผมเทคานนะครับวางหิน ใส่ นี่ครับผมใส่ โค้ง ใส่ร่องครับผม วางโค้งเด็กวางเด็กครับผมล่างเด็กไว้เรียบร้อยครับผมย้ายหินไปเรียบร้อยครับ นี่ผสมปูนรอบปูน อยู่โตกับ ค้นเข้ากันเลยครับผม อัปเดตคลิป ที่แล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามว่าสีเทคานเดียวตอนไหนครับผม ครับนุก DIY ครับผม นี่ครับผมหอดตกข้าวแรงนะครับผม เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับเท ได้เลาะเลยดอกเดียวครับมื้อนี้นี่ล็อกนี้เนาะ ตอนนี้เขา เทคาน ข้อดินครับผมกำแพงรั้วบ้านครับ นี่ครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งครับผม หลังจากเขา ไปคลิปที่แล้วครับผม เป็นตั้งเสาเนาะ ทางนี้เป็นเทคานข้อดินครับผม ประมาณนี้นะครับมื้อนี้ เพราะว่าไอ้ เฮ็ดหลายอย่างนํครับผมทั้งแท่งร่องไม่ เพราะว่าไอ้ร่องมันพันอะไรระดับเพราะว่าระดับดินมันสูงครับผมช่วงนี้เนาะล็อกนี้ ถมดินขึ้นสูงครับ ก็ได้ เฮ็ดลงเด็กครับผม ขุดลงไปประมาณอัน50เซนครับผม นี่ครับหลังไอ้ หน้าข้อดินเท่านี้ครับ เสานี้ จากเทคานมากขึ้นมานี่1.60 เมตรครับผม สิก่อไอ้ อิฐ8ก้อนครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็ได้ประมาณ นก DIY สวัสดีครับผม นี่ครับมาตื่นเช้ามาแล้วครับผมไม่ออกไม่เฮ็ดเวียกครับ เมื่อกี้ก็ได้สอด แต่งคานครับผม แต่งคานน้ำมันเสาครับแบบว่าในเทไอ ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะมื้อนี้ก็มาสอดเด็กครับผม เดี๋ยวมาสกัดหู้เด็กออกมาประมาณนี้ครับผมเพราะว่ามันซื้อกันกับไอ้ เส้นลวดครับผมนี่ครับ ผมมีทำการสกัดออกครับผมจากทั้งร้านเขาเจ้า จอพันสอดมาเนาะเขาเลยมาสกัดออกครับผมนี่ครับ สกัดทุกอันเลยครับผมเพราะว่า เขาไอ้เสียบไอ้ เขาเสียบไอ้ นี่ครับผมเสร็จเส้น ลวดพานครับผม แต่ก็ทำตรงเทคานข้อดินครับผม ประมาณนี้ครับเมื่อยมื้อนี้ แต่เช้าเลยครับผมตั้งแต่ตะเวนฮ้อนขึ้น เนี่ยกำเนินก็เว้นกำลังสิขึ้นแล้วครับ คุณ กำลังขึ้นนะครับผม โอ้สุดยอดเลย นี่ครับผมเทบว่านครับเป็นที่เรียบร้อยครับผมเสร็จนี่เนาะ แต่ทีเดียวโซนนี้ครับผมโซนที่ปรับดินมือเสาครับ แล้วก็โซนฟังปุ่นครับฟังเราครับผมฮันละเดียวครับ ครับนก DIY ครับผมมาเจอกันกับนก DIY คือเรานะครับผม หลังจาก เทไปเมื่อเช้าครับผมนี่ครับ สวยงามครับผมแบบ เฮ็ดเองครับผมนี่ เทได้สวยงามมากเลยครับผมเมื่อวานนี่ก็ได้เฮ็ดฟังนี่ไปครับผม ฟังนี่ครับฟังนี่เฮ็ดยากจังไว้ครับผมเพราะมันดึกครับ แต่ฟังนี่ใส่แท่นแบบ กระหาเอามาเองครับผมเป็นแบบไม้ครับ สวยงามเลยครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับผมนี่ครับมาเบิ้งแนวแบบครับผมปูนนี่เต็มแบบพอดีครับผม สวยงามเลยครับยาวจนสุดสุดพุ่นแล้วครับผม หลังจากเขาแกะไม้แบบออกแล้วกับประมาณนี้ครับผมนี่ครับ ถือว่าสวยงามเลยครับผมไม้แบบ ถือว่าโอเคอยู่ครับผมเพราะว่าแกะแบบออกแล้วปูนก็ เป็นทรงรูปร่างสวยงามครับผม ก็ได้แนวตามแนวระดับพอดีครับผม นี่นะครับ ถือว่าสวยงามครับผมออกแบบมา ผสมปูนก็พอดีครับผมสูตร ปรับปรุงเองครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามครับ เขาเรียมของมุมได้ดีมากครับผมตัวนี้ สวยงามครับผมเดี๋ยวเฮ็ดเรียบร้อยได้สิมา อัปเดตให้รับชมอีกทีนึงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอกลไอ้แบบอีกฟังคุณครับผม ทั้งผู้ทั้งเฟียแล้วกลอยู่ครับ เดี๋ยวเราติดตามกันไปครับผมก็กดติดตามไปครับผมจะได้เห็นว่าหน้าตาออกมาสิได้เป็นแบบไรเนาะ เมื่อนี้อาจจะได้ขึ้นมาแรงครับผมขึ้นในก้อมาแรงครับผม